สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชม กับข้าวนักศึกษาลาวครับพักเที่ยงนะครับตอนนี้วันนี้ได้มาทานข้าวกับนักศึกษาขออนุญาตเว้าลาวเด้อคลิปนี้เด้อปกติสิเว้าไทยเดี๋ยวเราไปดูอาหารพี่น้องฝั่งลาวนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีพี่น้องโอ้
สบายดีสบายดี
สบายดีนะครับ
กินข้าวเด้อ
นักศึกษาลาวทั้งหมด6คนนะครับเพิ่งมาอยู่แคมป์งานผมได้ประมาณ6คน
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง พักเที่ยงแล้วบ่นี่มีแจว อู้มีแจวปลาแดกบ่นี่
แจ่วใช่ไหมแจ่วปลาแดกวะ
แจวปลาแดกขัวไก่
ตับแจ่วตับ
อันนี้อะไรนี่เหมือนกันเบิดบ่
ไก่
คือกันเบิดอันนี้ทำกับข้าวด้วยกันครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวว่าไม่มีข้าวเจ้าเว้ย อันนี้ซื้อยังเกาะ
เกียงเกียง
เกี้ยง อันนี้จอยอันนี้สัง สูง สันแล้วก็วิไล
ได้ครับ
โอ้วิไลครับมาพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้ออันนี้ผมได้ทอดไก่นะครับมีแต่เมนูไก่ไก่ ไก่กับไก่ใหม่โอ้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
เอากินเด้อ ชมบรรยากาศครับ กินเขาในป่าอะโวคาโด พักเที่ยงนะครับอยู่อิสราเอลพักเที่ยง30 นาที
บ้านเขานอนเราไปจับ
อยู่พักเที่ยงตอน 11 โมงเนาะ11 โมง 10 โมงอยู่นี่ก็30 นาที 11 โมงแต่ว่ามื้อนี้กินก่อน ครับบรรยากาศกินข้าวเหนียว
เป็นลงไปอยู่พุ่นคือสิ
เดี๋ยว ซิมปลาแดกแก้วนะครับปลาแดกแก้ว ปลาร้าลาวปลาแดกมันจะใส่นี่ ปลาแดกซับ
แจ่วตับ
ฮะ
ตับ
แจ่วตับ
เจียวตับ
แก้วตับไก่
แม่นแม่น
ตับไก่ที่เฮ็ดนี่นะ
แม่น
โอ้แก้วตับไก่บนปลาแดกเดี๋ยวซิมมันกันนะครับ
คำใหญ่ๆแม่ซิม
โอ้ยนี่ก็ใหญ่ไม่แห้งแล้วนี่ <laughs> บรรยากาศกินเขาครับกินเขามาเด้อกินเขา แจวตับ โอ้หัวจะเคยได้กินนี่นี่
โอ้
นี่ดีเพราะว่าอยู่ไทยมันมีแต่แจวปลาแดกเนาะเดี๋ยวซิมมึงแจวตับ อ๋อคุณก็
มาเด้อกินข้าวผู้ใดผู้ท่านกินก็ได้ กินข้าวเที่ยงแซ่บ
เขาหายอยู่
ในการเด้อ
ยังแจวแมงดาเลยว่ะ
เซฟเซฟ
เห็นไหม แต่หันมันมีกินแมงดา ลักษณะก็ยังแก้วแมงดาครับ โอ้เชฟผู้ใดเป็นผู้ให้กับเขานี่ จอยจอยกับเขาผู้เดียวเลย
เจ็บจอย
บ่ กับเขา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเขาทายอยู่ครับเขาทายอยู่ นี่ปิ้งไก่นะครับ มามาครับมาครับกินเขาเด้อ เดี๋ยวผมไปกินเขาก่อนนะครับตอนนี้ทางกันที่แล้ววะ กินเขาในป่าเขากินเบิร์ดก่อนแล้ว
ตอน
เรียกว่าได้กินเขา ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องชาวลาวเด้อพี่น้องฟังเฮ้าฟังลาวฟังไทยฟังซ้ายฟังขวา ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดไปเลยครับกดหลายๆขอบคุณหลายๆครับ